เกิดอะไรขึ้นกับ RS หลังไม่ง้อรายได้จากธุรกิจเพลง พร้อมลุยดันข่าวช่อง แปด และธุรกิจใหม่เอาใจทาสหมาแมว ไม่น่าเชื่อฮะว่าตัวพ่อแห่งยุคเพลง เก้าสิบ อย่าง RS ที่อยู่มาอย่างยาวนานกว่า สี่สิบสาม ปี อาจถึงเวลาแล้วฮะที่จะต้องปรับกลยุทธ์ใหม่กันอีกครั้ง และหากมองตัวธุรกิจเพลงหรือ Entertainment อาจจะไม่ได้ทำเงินเท่ากับยุคก่อน ซึ่งในช่วงไตรมาสที่ สาม ปี หกเจ็ด ธุรกิจเพลงและอื่นๆ ก็สามารถทำไปได้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงสร้างรายได้ทั้งหมด ตามมาด้วยธุรกิจสื่ออย่างช่อง แปด ที่เติบโตดีกว่า รายได้กว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และธุรกิจมาแรงคือธุรกิจพาณิชย์ที่มีรายได้กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นครึ่งหนึ่งของโครงสร้างรายได้ทั้งหมดนั่นเอง โดยรายได้รวมของ RS ในช่วงของไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เขาสามารถทำไปได้ หกร้อยสี่สิบ ล้านบาท ซึ่งหายไปลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเขาเองค่ะก็พร้อมที่จะปรับกลยุทธ์ใหม่ๆ และลุยทางแพลตฟอร์มออนไลน์ให้มากขึ้น นอกจากนี้ค่ะเขาก็เตรียมดันรายการทางช่อง แปด อย่างรายการปากท้องต้องรู้ คนดังนั่งเคลียร์ และรายการข่าวช่อง แปด นะที่มียอดผู้ชมในช่วงของ เก้า เดือนแรก มีผู้เข้าชมไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านวิวต่อเดือน ซึ่งเติบโตกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ บนโลกของออนไลน์สำหรับธุรกิจใหม่อย่างธุรกิจสัตว์เลี้ยงที่เขาลงทุนเพิ่ม ก็ยังคงเติบโตสูงเกือบถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน ก็เรียกได้ว่าแผนของ RS อาจลุยทำธุรกิจทำเงินมากกว่าธุรกิจเพลงแล้วก็ว่าได้ ด้านนักวิเคราะห์ของบล.กรุงศรีเองค่ะก็ได้ประเมินในตัวของธุรกิจของ RS เหมือนกัน ว่าธุรกิจของ Commerce หรือธุรกิจพาณิชย์และธุรกิจ Entertainment ก็น่าจะมีความยากมากขึ้น ที่จะกลับมาฟื้นได้อีกครั้ง ก็หวังว่าเจ้าพ่อแห่งเพลงยุค เก้าสิบ นะคะจะสามารถกลับมาปังได้อีกหรือไม่ โดยเฉพาะธุรกิจเพลงของเขาซึ่งในอดีตนั้นเรียกได้ว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างมาก ก็ต้องมาติดตามกันต่อไป และถ้าหากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ จะได้ไม่พลาดกับคอนเทนต์ใหม่ๆกับช่องของเรากับ HOONVISION สร้างโอกาสการลงทุนแบบยั่งยืน